ปัญหาที่คนในปัจจุบันส่วนใหญ่ต้องเผชิญ คือกลิ่นไม่พึงประสงค์ รวมถึงเชื้อโรคต่างๆ ที่อยู่ในอากาศภายในที่อยู่อาศัย เนื่องจากอากาศภายในที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีการถ่ายเท ทำให้กลิ่นไม่พึงประสงค์และเชื้อโรคเหล่านี้ตกค้างอยู่ในบ้าน AirwavePlus ขอนำเสนอ พี ยี่สิบเอ็ด Ion Generator ผลิตไอออนบวกและไอออนลบ ซึ่งจะถูกปล่อยออกมาในอากาศ หลังจากที่ถูกปล่อยออกมาแล้ว ไอออนบวกและไอออนลบจะแปลงเป็นไฮดรอกซิลแรดิคัล ไฮดรอกซิลแรดิคัลเข้าไปจับกับอนุภาคของสารที่ก่อกลิ่นและโมเลกุลของเชื้อโรค ไฮดรอกซิลแรดิคัลจะทำให้ทั้งกลิ่นและเชื้อโรคถูกกำจัด นอกเหนือจากกลิ่นไม่พึงประสงค์และเชื้อโรคต่างๆแล้ว ไฮดรอกซิลแรดิคัลยังสามารถย่อยสลายเชื้อรา ละอองเกสรดอกไม้ ควันและสารอันตรายใน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วย